สวัสดีครับ พบกันช่วงสายๆของวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมครับ สองห้าหกเจ็ด ขณะนี้เวลา เก้าโมงสิบนาทีครับ ในเวลาลงนา อีกหม่องหนึงแล้วครับ อันนี้หน้าข้างๆครับ เพิ่นให้หลานเพิ่นครับ เขาใส่เครื่องหว่าน สิแล้วแล้วครับ ของผมอยู่อีก อยู่ซ้ายมือ สิบสองไร่ครับ อันนี้ของเพิ่นประมาณ แปดไร่ ประมาณเจ็ดแปดไร่ครับผม ยันมา สามเก้าสาม คุณครับของผมมีฝากคุณครับ รวมพลกันครับอีกรอบอีกรอบนึงครับมื้อนี้ วันเสาร์วันหยุดก็ได้ลงไร่ลงนาครับผม วันนี้ก็อยู่ นาสิบสองไร่ ยังบ่ทันได้หว่านอยู่ครับ ใส่เขามาหว่านเอามันหนัก ขนเขาเพื่อสิแล้ว นี่งานนี้แหละครับพี่น้องที่ว่าเป็นดินล้วนครับ ดินล้วน นุ่ม เป็นล้วนดำนุ่มครับ ดูน้ำครับ มีน้ำขัง หญ้านี่บ่ลงมาโคตรหญ้าอยู่แล้วครับบ่ต้องห่วง แหวก็มี แหวแหวนี่หลาย นี่ไถหุดรอบสองซื่อๆเด้อครับนี่มันเลยบ่ค่อยมี แต่ช่วงที่มันจะมีมันจะมีอยู่หม้องโล่งๆครับ เนี่ยเกิดเต็มอยู่นี่ครับ รถก็สิปั่นยากแล้วครับมันโลม โลมแล้วก็ดินเปียก กินน้ำมันแน่ที่ครับอันนี้ เนี่ยครับแหวเต็มอยู่นี่ เนี่ย สีจุดกิดีอยู่ครับแม่นเบิดเลยนี่ ไถสองรอบเลยครับปีนี้ เอาแหวบ่อยู่เลย งานเดียวนี่ครับสี่ไร่ กว้างมาก ปั่นก็สิเกือบ มันสิเป็นชั่วโมงมันมั้งครับนี่ ครับไปปั่นหน้าดงกลับมานะครับมื้อเช้า สามไร่ครับมันจ้างไปปั่นให้ก็เลยไป ว่าซั่นก็งานนี้ก็แล้วแล้วติครับป่านนี้ คือได้ไป ปั่นให้เพิ่นก่อนเพิ่นบ่มีรถ เลยได้มา สายครับ อันนี้คนหว่านก็ว่ากินข้าวเช้าแล้วจั่งค่อยมาหว่านมันก็เลยได้โอกาสพอดีครับ เหมาะเจาะพอดีเลย เตรียมพร้อมแล้วครับน้ำมันสิพอบ่นี่ซื้อมาเจ็ดร้อยเองครับ แต่น้ำมันเก่าก็มีอยู่เติมไว้เรียบร้อยแล้ว พนักงานหลายครับมื้อนี้หกเจ็ดคน ผ่านอยู่แล้วประมาณพอแล้วชั่วโมงกว่าๆพอแล้วก็สิแล้ว พาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศลงไร่ลงนาครับผม ดินนุ่มดีครับงานนี้ อุ้มน้ำดีครับ เขาก็งามได้งานนี้งานเดียวส่วนมาก ถ้าเฮ็ดดีๆครับแต่ว่าปีนี้แห้วหลายแรง ต้องหาวิธีการปราบแห้วแล้วปีต่อไปครับ นี่มันหว่านเรียบร้อยแล้วครับเนี่ย หว่านเขามา เขามาน้ำเมื่อคืนครับแช่น้ำเลยคืนหนึ่ง ฝากทั้งหมดเขาก็หว่านแล้วตอนนั้นครับเกิดละ วันนี้มีหมู่อยู่ข้างๆสองสามคันครับมื้อนี้ ยันมา สี่เก้าคันหนึ่งกับสามเก้าคันหนึ่งครับ ยันมาสี่ห้าแล้วครับรุ่นเก่ารุ่นเดียวกันกับตัวนี้ สี่สิบห้ากับ สามเก้าสามสามเก้าแรงครับ ยันติดติดลมนี่นะครับ อ้าวเริ่ม ลงไม้ลงมือกันแล้วครับ เบิ่งบรรยากาศสามัคคีคือพลังครับผมพี่น้อง หว่านซอยกัน หกคนครับ อันนี้ผมก็สิได้เตรียมตัวปั่น ว่าให้มันสุดหน้าก่อน ไปปั่นไปครึ่งหนึ่งก่อนครับก็หว่านได้ครึ่งหนึ่งก่อน
แม่นบ่ล่ะว่านขึ้นเทิงลมอะ
เขามาบ่มีปัญหาเขามา
ห้า ห้าหกหกคนครับกำลังรอเขาอยู่ครับ
อันไปพูดแต่อัน ไปพูดเลยไปพูดหูอยู่แม่เห็นแม่เขาอยู่ มัน มองมองมีน้ำอยู่ว่าเนอะมองมีน้ำ มองมีน้ำความไม่เลย เออ มองไหนมองมีน้ำมัน มองมีน้ำอยู่บ้านก็ฟันได้ทั้งวัน มันจะมองมีน้ำมาวางงานที่เขา มันจะฟันก่อน
ปีหน้าย้านได้ ซื้อเครื่องหว่านอยู่พี่น้องบ่ไหวดอกเมื่อยแขน ซิดซิดซิดนี่เมื่อยคือกันนะครับ ถึงสิได้หว่านปุ๋ยอีกต่อไปก็ได้หว่านปุ๋ยคือเก่ามันก็ต้องได้ซื้อครับ หาไว้ จั่งบ่ อั่น เมื่อยแขน มีน้ำเป็นบางหม้องครับ ต้องเว้นไว้ แล้วก็ต้องปั่นให้มันอันนี้ก่อนจั่งหว่านข้างอันนี้ไว้ครับ ข้าง อั่น น้ำ เดี๋ยวมันสิบ่เกิด ให้ไปปั่นถมมันครับ เฮ็ดยากอีหลีครับ คันเฮ็ดบ่พอดีก็ถูกฝนจั่งซี้แหละ เสียโอกาส เสียเวลา ฝากคุณเขาก็ใช้เครื่องพ่นครับ ผู้เดียว หลานเป็นคนปั่น ครับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้นะครับ พ้อกันอีกคลิปหน้าครับผม